สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าช่องน้องจาจาพารวยน้องจาพารวยมาติดตามงานบุญของคุณพ่อบุญชูโพคาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายที่จะเสร็จพิธีงานต่างๆค่ะน้องจะมาเตรียม ถ่ายทำ ช่วงเช้าก็ทำบุญตักบาตรกันเรียบร้อยแล้วค่ะต่อจากคลิปที่แล้วก็กำลัง นำ บาตรที่ญาติโยมทำบุญตักบาตรเพื่อไปถวายพระภิกษุสงฆ์ทุกๆรูปของเพิ่นต่อไปค่ะ ประมาณนั้น น้องเพิ่นกำลังนำบาตรแต่ละรูปของพระภิกษุสงฆ์ของเพิ่นค่ะประจำตำแหน่งเพิ่นหมายถึงบาตรของเพิ่นที่เพิ่นนำมาจากวัดนะคะเนาะไปถวายเพิ่น นี่ค่ะ นำของไป ถวายพระ
บอกบุญอย่างเด้อครับผู้มาใหม่ไปสิร่วมบริจาคผ้าป่าสร้างตึกสงฆ์ เจอกันครับผู้มาใหม่ว่าผู้มาเก่ากะเพิ่นร่วมบริจาคไปแล้วครับมื้อนี้เพิ่นสินำไปทอด
บาตรไปถวายพระแต่ละรูปอันนี้องค์สุดท้ายละค่ะ
ถวายที่วัด
เรียบร้อยค่ะตามกันไปเลยค่ะถวายพระ เรียบร้อยหมดแล้วพี่น้อง
ไปสิร่วมบริจาคนะครับมาที่หลังก็เชิญครับ
ถวายพระภิกษุสงฆ์เรียบร้อยแล้วค่ะเด้อบัดนี้พระจะเฮ็ดพิธี
เป็น มื้อสุดท้ายเป็นการทำบุญ สร้างตึกสงฆ์ก็ว่าได้ครับตึกสงฆ์อาพาธ
ตอนต่อไปก็เฮ็ดพิธีทางสงฆ์ค่ะพี่น้อง แม่บินสวัสดีจ้า แม่บุญน้ำกันเนาะ เป็นจังไดหัวก็ตื่นติ บ่สำบายบ่ โอ้ถึงว่า
เรียบร้อยแล้วก็เข้ามาในบริเวณพระราชพิธีครับเพื่อที่ได้ประกอบ้
เห็นบ่ค่อยส่วง โอ
กิจกรรมทางศาสนา
บ่สำบาย
นะครับไหว้พระรับศีล
บ่ค่อยสำบาย
ก็คือสิเบิดทั้งนี้นะครับ
นี่ค่ะเพิ่นกำลัง
พร้อมนะครับ กราบ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ โต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณังกัมมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะ ตังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิโคติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
อุกาสะอุกาสะสาธุโนพันเตทุกขขันธัสสะอันตาคิติยายะ สัทธัมมเทสนังยาจามะวิปติปตังปฏิคันหามะ